พี่น้องแล้วมึงว่าผิดหวังดีขึ้นมาบาดอ่อนซ้อนหมู่หนึ่ง ล่ะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดดอก ว่าผิดหวังอีหลีพี่น้องขึ้นมาเมื่อนี่ เด้อเห็ดปวกตาบ มันเคยออกอยู่นี่จ้าแต่ว่า หลายปีแล้วเคยได้ปีนี้ได้ลองขึ้นมามึงมันเอาแบบ แบบเห็ดปวกตาบมันน่าจะออก โอ้ยจีได้ไปหาหมองมันเคยออกอีหลีตัวนี้ ไปให้พี่น้องเก็บเห็ดก่อนเด้อบัดนี้ เห็นไหมพี่น้อง หมานแล้วมัน แบบนี้ก็แจ่มเลยแหละ อืม สอง อ๋อเป็น ถ้าพอแบบนี้นี่ สุดยอดได้พี่น้องสาม สี่ อันนี้ยุ่งเหงาเลย ห้านี่ขามุน นี่พี่น้อง ดีใจคัก คือเห็น ว่า เป็นเคยออกที่หนีเลยเรื่องขึ้นมาเมือง หก เจ็ด แต่ว่าเราแข้งเท้าแห้งขาเรานิ่ม แปด คนมาหาจะกว่าจากมือ แต่ว่าอันนี้ยังได้ดอกเลย ได้ดอกแล้ว ทางนี้อีกพี่น้อง น้องเอาเด้อบัด เห็นไหม เห็นไหมพี่น้อง เห็นไหม ล่ะ เออ เอาบ่ขุดก็ได้เพราะว่าขาเราอันนี้ละ เตะ ถอนอ้อยอีหลีได้หลายก็ตอนนับเลยจ้ะ อ้าสิได้ไปหมองมันเคยออกอีหลีล่ะพี่น้องได้บ่ได้ก็อีกเรื่องนึง ขนาดนี้เรามาถึงขนาดนี้เราต้องไปจ้ะ นี่หนึ่งอันนี้ฟังนี่งามเพราะว่า งานจะบานไม่ฟังนั่นจะอาจจะบานตั้งแต่ ใส่ เท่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  ไอ้ส้นจ้ะ งามแห้งงามแห้ง ล่ะหนึ่ง สองสามสี่ห้า ห้า หกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสอง หก เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามดอกพี่น้อง ล่ะแต่ว่า เอามาขาเป็นอยู่แล้วเป็นมาขาแบบ เขาเนี่ย จังเขาบังพี่น้อง ได้ยินเสียงของวัดบ่ สมือนี่เลี้ยงคลองอยู่เป็นลำนี่รอๆไก่บ้านอยู่เด้ ไก่ป้าป้าตีนบ้านบ้านข้าวยาแดงนะ วันนี้ วันนี้ได้เห็ดปวกม่วงไง ไม่ได้รูปหรอกจ้าแต่ว่าอยากได้นะความหมายเดียวกัน เขาไม่ได้รูปของไผ่แม่เขาหาได้เขาก็หา อันนี้มาซุ่มลองมึง เอ๊ะ อู้บ้านในฮอดมองว่าสิไปหู เฝ้าไปกันพี่น้อง พี่น้องห้างชั้นโล่งเซยว่ะ เออ มาหาเห็ดพอห้างชั้นโล่งฮอดได้เคยผ่อนละจ้ะเด้อ